เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9คุณผู้ชมอยู่กับเกม Magic Lamp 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 คุณผู้ชมมา อาราดินนะกับตะเกียงวิเศษ จินนี่คู่ซีของเขานะคุณผู้ชม เข้าสู่ FP คืออะไรวะนะ ปริงพิงพิงเข้าไปนะ bet ไปที่15 บาทคุณผู้ชมนะเพิ่มโอกาสเข้าสู่ FG ไปกันเลย อะไรกันวะ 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 อะไรกันวะจะปิดแล้วนะ ผมจะปิดแล้วนะ จะปิดแล้วนะ แตกก็ไม่แตกเนี่ยจะปิดแล้วนะ <laughs> โอ้โหนะ เก็บเข้าไปปิดดีกว่านะ ไม่ต้องเพิ่มหรอกโอกาสอะ <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเสกยักษ์ว่ะนะและจังหวะนี้ครับยักษ์มานะคุณผู้ชมเรียบร้อยเข้าไปนะ โอ้โหจังหวะนี้นะแตกไม่เยอะเท่าไหร่ แปลว่า mega win ว่ะนะคุณผู้ชมแตกไม่ค่อยเยอะแปลว่ายักษ์ไม่มีเพชรนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องหวน หวนทำไมฮัลโหลโอเคเก็บเข้าไปนะจินนี่เข้าไป thank you จินนี่ มาคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ได้เหรอเนี่ยนะโอ้เก็บเข้าไปจินนี่คุณผู้ชมดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูกระดานจ่ายหน่อยนะคุณผู้ชม แม่เล่นก่อนดูทีหลัง <laughs> โอ้โหเมื่อวายและปรากฏว่าการกระดูกขึ้นมาทั้งหมดบนสนามแล้วจะได้รับคะแนนชนะไปครองว้าว วายนี่ต้องออกยากมากแน่ๆนะคุณผู้ชม ตะเกียงวิเศษมีอะไรอีกแค่นี้เหรอโอ้ยมีแค่นี้เองนะคุณผู้ชมไปกันเถอะ เก็บเข้าไปจินนี่กะ <laughs> ตะเกียงวิเศษเป็นไงนะ โอ้มันไม่แตกแล้วมันไม่ยุบลงมาว่ะนะเสียดายอ่ะโอ้ย ขอดูตะเกียงวิเศษอีกรอบนึงนี้นะไม่เห็นมีอะไรบอกเกี่ยวกับตะเกียงสีทองเลยแค่มันแตกเยอะแค่นั้นเอง แค่นี้เองเหรอ ไปต่อนะคุณผู้ชม และจังหวะนี้ครับเปี้ยงเข้าไปนะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่หว่าไป จัดมานะจินนี่จ๋า จินนี่จ๋าพาข้ารวยทีนะพรข้อแรกนะ ขอให้ข้ารวย <laughs> มา โอ้โหนะ ให้รวยนะไม่ใช่รวยแต่เขือไอ้บ้า คุณผู้ชมนะ ตอนนี้ ให้รวยนะไม่ใช่รวยแต่เขือ ใจเย็น รวยล้นฟ้าอะไรแบบเนี้ยนะจัดได้ไหม ถูเนี่ยถูจนตะเกียงไหม้แล้ว <laughs> เอาอย่างเงี้ย แล้วคือจินนี่ขาดไปช่องหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม นะ นะขาดไปช่องหนึ่งเงี้ยนะ ทำไมมันชอบโบเนี่ยน่าใจจริงๆ ไปนะ โอ้โหคุณผู้ชม เพิ่มโอกาสเข้าสู่ฟรีเกม แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเพิ่มนะเผลอๆแม่งเกะกะด้วยนะ คุณผู้ชม20 บาทวะเข้ามา เสกเลยเสกเข้ามานะยักษ์ฟ้ายักษ์ฟ้าโหผู้ชม ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กกว่านะ ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ <laughs> เข้าไปนะ200อีกแล้วเหรอ มันจะไม่มีมากกว่านี้แล้วใช่ไหม <laughs> ถ้าจะไม่มีมากกว่านี้ก็จะไม่เล่นแล้วนะ เก็บเข้ามาคุณผู้ชม ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่อคุณผู้ชมได้อยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแตกอย่างอื่นบ้าง <laughs> ไปแกเล่นแตกแต่จินนี่อย่างเดียวเลย ขอบคุณมากครับนะ แต่จินนี่ก็โอเควะนะตัวเอ <laughs> มาจินนี่ก็จินนี่นะ มาเหอะนะได้หมด ได้จังหวะนี้ครับนะมาเรียงกันขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่เข้าอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เข้ามาเข้าหมอน เข้าหมอนโอ้โหไม่มาครับผู้ชม ให้ลุ้นหลายช่องมากนะแต่ไม่เข้าเลย <laughs> โอ้ย10เก็บ10เข้าไปนะคุณผู้ชม มา เก็บคิวเข้าไปนะจังหวะนี้คิวไป5คุณผู้ชมนะ คิวไป5เขาเรียกว่าเพนตาคิวนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ไม่ใช่เหรอคนละเกมเหรอมา ไปคุณผู้ชม ก็จะเค เข้าไป เอ้ยยักษ์ฟ้ายักษ์ฟ้าเก็บเข้าไป <laughs> จะวนอยู่แค่90 บาทใช่ไหม จะได้ไม่เล่นแล้วนะ จะออกแล้วนะ มันจะออกแล้วนะ <laughs> 920อีก มา อีกสักทีนึงกันไปเท่าไหร่เท่านั้น เข้าไปนะอีกสักทีนึงกันนะขอเลขถ้วนๆสวยๆ <laughs> จะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าแล้วเข้าล่ะจังหวะนี้ มา เป็นไงล่ะไม่เข้าเป็นไง พอแล้วคุณผู้ชม วนอยู่กับ900 บาทคงไม่ได้เยอะไปกว่านี้แล้วแหละนะ ถ้าจะได้ก็คงได้น้อยกว่านี้เอาเป็นว่ากำไร100ก็พอละนะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้เนี่ย ก็ มา add ไลน์เข้ามานะมาช่วยกันถูตะเกียงนะคุณผู้ชมนะถูตะเกียงได้แต่อย่าถูกระจก นะถูกระจกในที่สาธารณะไม่ได้นะเดี๋ยวตำรวจจับเจอกันใหม่บาย